มีรัฐมนตรี นะครับ เข้ามาให้มีรัฐมนตรีท่านหนึ่ง มาให้คำปรึกษานายปอนะ นายปอด้วยนะครับ มีรัฐมนตรีท่านหนึ่ง มาให้คำปรึกษานายปอด้วย มีหน้าห้องของอดีตรัฐมนตรีนะครับก็มาให้คำปรึกษานายปอด้วย นะ มีดาราสาวคนหนึ่ง นะครับ ก็ติดต่อนายปอด้วย นะมีดาราสาวชื่อดังคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับนะครับ สิ่งผิดกฎหมายแล้วกัน นะก็ติดต่อนายปอมาด้วย มี นักการเมืองนะ หลายคน นะครับ ติดต่อนายปอมา รวมทั้ง ปฏิวิทย์รอดบางยาง ลูกชายของสว นะครับจิตติรอดบางยาง ก็มาติดต่อนายปอด้วย แล้วก็มาพบนายปอนะครับกับพวกที่ปั๊มน้ำมันในเวลาตี 2ปฏิวิทย์รอดบางยางหรือก๊อฟนะครับ นะเป็นผู้ยืมเรือนะครับอีกลำหนึ่งนะโดยอ้างว่า ตำรวจภาค 2ต้องการใช้เรือนะครับปฏิวิทย์เป็นผู้ยืมเรือจากอู่เก็บเรือแห่งหนึ่งนะครับ มาใช้นะ ที่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ไปอยู่ในเหตุการณ์ตอนสนทนานะครับให้คำปรึกษา ปอกับพวกที่ปั๊มน้ำมันในเวลาตี 2กว่านะครับแล้วก็โทรศัพท์หานายปอ นะครับวันเกิดเหตุด้วยนะครับหลายครั้ง ปฏิวิทย์เป็นใคร ปฏิวิทย์ก็คือนะครับเคยเกี่ยวข้องกับ นะครับเว็บพนันออนไลน์ซึ่ง DSI ได้มีการสอบสวนแล้วไม่มีหลักฐานนะครับเชื่อมโยงมีแต่เส้นการเงินนะครับจึงโดนแค่ข้อหาฟอกเงิน ต่อมาปฏิวิทย์เนี่ยนะครับก็เป็นเจ้าของเรือนะที่ไปฝากนายอู๊ดนะครับที่พัทยา และปฏิวิทย์เนี่ย ก็มีเรือให้เช่าหลายลำนะครับในการจัดปาร์ตี้นะในการจัดปาร์ตี้เรือสำราญนะครับ นะที่พัทยาในจังหวัดชลบุรี ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ผมได้ฝากคนไปบอกปฏิวิทย์หรือก๊อฟว่า อยากได้ความร่วมมือนะอยากได้ความร่วมมือกับก๊อฟมากกว่านะครับ นะเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ย ท่านจิตติรอดบางยางก็ต้องปวดหัวกับลูกชายคนนี้อีก ที่มีการก่อวีรกรรมอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ ทั้งสองคนเนี่ยเคยพบผมที่งานบวชของผม ที่วัดหลวงพ่อกวยจังหวัดชัยนาทนะครับนะไปขอ เขาเรียกว่าไปขออโหสิกรรมให้ผมอโหสิกรรมให้นะครับแต่วันนี้อยากจะบอกว่า ปฏิวิทย์รอดบางยางนะครับ นะติดต่อผมได้ นะทุกเวลาเพราะเราคิดว่า เรามีเรื่องต้องคุยกันนะครับ หนึ่ง ทำไมต้องไปพบปอ นะครับที่ปั๊มน้ำมันกับพวกในเวลาตี 2 สอง วันนี้เรือเนี่ย ขายให้ใครกันแน่ ขายให้อู๊ด หรือว่าฝากอู๊ดไว้ นะครับเพราะตอนแรกมีข้อมูลว่าเรือลำนี้มีการขายคุณชัดตลาดไทย นะไปเรือลำของน้องแตงโมที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากรับคืนมาจากเจ้าที่ตำรวจนะครับสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ย ก็มีการบอกว่าเอาไปขายคุณชัดตลาดไทย นะตกลงเนี่ยเรือลำนี้ก็ขายให้กับใครหรือยังหรือฝากอู๊ดไว้ ที่อู่เก็บเรือหรือเปล่า นะอันนี้ก็ฝากก๊อฟนะติดต่อพี่ได้ทุกเวลานะครับเรามีเรื่องต้องคุยกันเนาะ นะครับเรามีเรื่องต้องคุยกัน มีผู้สื่อข่าวหลายช่องเนาะ ในการโทรหาคนบนเรือเนี่ยนะครับ นะ มีทั้งเพจตำรวจชื่อดังนะ ตาอ้วนเนี่ยคนหนึ่งนะดาวแปดแฉกเนี่ยมีการโทรหาคนบนเรือด้วยนะครับนะ มีทั้ง พิธีกรชื่อดัง นะครับมีพิธีกรชื่อดัง มีทั้งตำรวจระดับผู้การจังหวัด ระดับ ผู้กำกับ นะ รวมทั้งพนักงานสอบสวนด้วย พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ คดีของนายแซนเนี่ยแปลกมาก มีแต่ตำรวจโทรหา พันตำรวจโทเทนหงทองนะครับร้อยเวรคดีนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับไปดำรงตำแหน่งเป็นหน้าห้องของ วิษณุฉิมตระกูลที่เป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ แปลกไหม ชุดทำคดีของแตงโมชุดเก่า มีร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูล มีเขมชาติ ซึ่งเป็นลูกน้องของวิรศักดิ์ นะครับหรือที่เป็นพ่อตาของนายปอเป็นพ่อของ พี่ชัยนะครับหรือพี่ยาวนะครับ เขมชาติคนทำคดีของดีไอนะครับชุดเก่านะ ก็เป็นลูกน้องของพ่อตาของปอ นะครับ ตัววิษณุฉิมตระกูลก็เป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็ไปเอาอุเทนหงทองอนุเทนหงทองซึ่งเป็นร้อยเวรคดีของสภ.เมืองนนทบุรีและเป็นร้อยเวรคดีแตงโมนี่แหละ นะครับเอามาอยู่หน้าห้องของวิษณุฉิมตระกูล อังสุเกะ นะครับก็เป็นคนทำคดีนี้ก็เอาสำนวนไปไม่ยอมส่งมอบให้กับ นะครับชุดพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม นะผมก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนครับว่านี่เราขนาดว่าเรามีหลักฐานระดับพันตำรวจเอกนะครับเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดนะครับนะผู้การจังหวัดแทนที่จะดำเนินการนะครับส่งรายชื่อโยกย้ายออกจากพื้นที่กลับให้การสนับสนุนนะครับพันตำรวจเอกท่านนี้นะโดยร่วมมือกับนะครับสนับสนุนในการปล่อยให้พ่อค้ายาเสพติดนะครับเหิมเกิมอยู่ในพื้นที่ทำการปล่อยยาอย่างเป็นล่ำเป็นสันโดยไม่แยแสความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่อย่างใดนะเรื่องนี้นะครับผมก็ได้มีการส่งไปยังหน่วยงานต่างๆหลายแห่งครับก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีแล้วก็กระบวนการเหล่านี้ก็ยังขายยาอยู่ทุกวันนี้นะครับโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะก็ฝากถึงนะครับรัฐบาลนะครับที่มุ่งมั่นที่จะดำเนินการเนี่ยนะครับคุณรู้ไหมครับว่าวันนี้นะครับมีระดับพันตำรวจเอกมีระดับพลตำรวจตรีให้การสนับสนุนพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ของประเทศในการค้ายาเสพติดนะครับนะส่วนจะเป็นใครนั้นท่านก็ลองไปถามนะครับ นะเลขาธิการปปส.ดูนะครับว่าผมได้ส่งข้อมูลนี้ไปให้ท่านเลขาธิการปปส.ครับพี่หลวงนะครับท่านอนุรักษ์หลักบุญไปแล้วครับนะแล้วก็ส่งไปยังผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้วนะครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดในการปราบปรามกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ของประเทศที่มีระดับพันตำรวจเอกเป็นหัวหน้ากระบวนการแล้วก็มีพลตำรวจตรีจากผู้การจังหวัดให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับนะอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับ พี่น้องประชาชนครับ เมื่อวานนี้ในเขตคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ กระบวนการ call center ก็มีการอย่างที่ผมเคยกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่ากสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ให้การสนับสนุนกระบวนการค้ากระบวนการ call center ทางด้านฝั่งคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วมาอย่างยาวนานโดยมีการตั้งเสานะครับ เสาอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ริม ชายแดนในเขตอำเภอคลองลึก อำเภออรัญประเทศในเขตคลองลึกนะครับบนคลองลึกอรัญประเทศแล้วก็จังหวัดสระแก้ว ปรากฏว่า เราก็ได้มีการบูรณาการกันระหว่างกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2แล้วก็กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธร ภาค 2นะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า กระบวนการ call center ของปอยเปตในตึก 18 ชั้นและตึก 25 ชั้นนะ จะมีกระบวนการที่เรียกว่า บัญชีม้าโดยการเปิดบัญชีนะครับธนาคารสาขาต่างๆทั่วประเทศพร้อมเปิดซิมการ์ดครับแล้วก็ไปสแกนหน้าที่ปอยเปตโดยการข้ามนะครับข้ามแดนช่องทางธรรมชาติโดยจุดที่ผมเคยเรียนไปแล้วว่ามีทั้งหมด6จุดในจุดของภาคเอกชน แล้วก็มีฐานพรานนะครับคอยกำกับดูแลนะซึ่งกองกำลังบูรพานะครับเป็นผู้รับผิดชอบ ต่อมาเนี่ยได้มีการบูรณาการกันระหว่างตำรวจทหารนะครับสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นมีการจับนะครับกระบวนการต่างๆได้นะครับแทบจะทุกวันนะ ซึ่ง ก็ต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าเมื่อมีการจับกุมในเขตคลองลึกอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว กระบวนการสแกนหน้านะครับ ก็มีการไปช่องทางธรรมชาติช่องใหม่ก็คือช่องตาพระยา ก็อยู่ในจังหวัดสระแก้วเช่นเดียวกันแต่ไปอยู่ในช่องทางตาพระยาครับ ก็ต้องแจ้งว่าการทำของ บุคคลที่นำพานะครับบุคคลที่เป็นบัญชีม้าเข้าไปสแกนหน้าในปอยเปตเนี่ย ก็ยังไม่หยุดดำเนินการเพราะว่าอะไรรู้ครับ เพราะว่าค่าตัวตอนนี้มันสูง ตอนที่ไปเปิดบัญชีม้ากับพวกคอลเซ็นเตอร์ในเขตปอยเปตเนี่ย ซึ่งข้ามช่องทางธรรมชาติได้ครับโดยการเล็ดลอดไปช่องทางอื่นๆ ค่าเปิดบัญชีตอนนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น5เท่า 5 เท่า ในปอยเปตเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะคือเอาคนไทยมาหลอกคนไทยแต่ถ้าเป็นในพม่าครับก็จะเป็นคนจีนเอามาหลอกคนจีนนะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า กสทช.นะครับ ไม่เคยให้ความร่วมมือกับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2แต่อย่างใด ซึ่งมีการร้องขอให้มาตัดสายอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่ง มีการเปิดซิมบล็อกอยู่ฝั่งปอยเปตแต่สายอินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วโดยด้านคลองลึกนะครับกสทช.รู้ดีทุกอย่างว่าสายนี้ใครเป็นเจ้าของสายนี้ใครบริษัทไหนเป็นผู้ขออินเทอร์เน็ตเป็นของบริษัท AIS หรือเป็นของใครนะครับนะแต่พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่ากสทช.เนี่ย กับรักพวกขบวนการคอลเซ็นเตอร์ ยิ่งกว่ารักพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ทำการยึกยึกยักยักนะครับแม้กระทั่งวันผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2ผู้การศูนย์สืบภาค2นะครับไปกำกับดูแลเองก็ยัง ขัดขวางกระบวนการปราบปรามกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ซึ่งอยู่ที่ปอยเปตนะครับโดยการอ้างว่าต้องรอผู้ใหญ่ ของกสทช.มาดำเนินการในวันศุกร์ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค2มีการประสานงานไปยังกสทช.นะครับรวมทั้งกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค2ก็มีการประสานไปยังนะครับกสทช.แต่กสทช.เนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าคุณมีผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับ